สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความด่วนถึงคุณนะคะ ซึ่งใน EP นี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าเรื่องเล่าหรือสิ่งที่ คนคนหนึ่งอยากจะบอกกับคุณนะมันอยู่ในสถานะไหนนะคะ ข้อความด่วนนี้จะเป็นข้อความของใคร เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเบื้องต้นกันดีกว่านะคะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คุณอยู่ในสถานะไหนกับคนคนนี้นะ ขอเช็คพลังงานหน่อยนะคะ ว่าคุณอยู่สถานะไหนกับคนคนนี้นะ อ่ะบางผู้บางคนนะคะ เป็นคนเก่าเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ ได้เนาะพลังงาน The Star บางผู้บางคน คุณน่าจะเทเขามาหรือเปล่า คุณน่าจะเทเขามาหรือเปล่า หรือบางผู้บางคนอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบ รักสามเศร้าเราสามคนมีความเสพติดกันในบางเรื่องเท่านั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนคุณเองอะ คือจากที่ดูจากหน้าไพ่แล้วคุณดูแบบ ความเปอร์เซ็นต์ของคนที่มาดูส่วนใหญ่แล้วเนี่ย โสด แต่แบบเพิ่งโสดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คนโสดยาวๆโสดนานๆต่อให้โสดคุณก็ยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆ มีให้กินให้หนุบให้หนับเรื่อยๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วบังเอิญบางผู้บางคนก็อาจจะไปอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะรู้แหละว่าตัวเองอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ออกแนวแบบรักสามเศร้าอะไรแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าไพ่ The Devil มันขึ้น ซึ่ง Devil ใบนี้ค่อนข้างโหดพอสมควรนะคะอ่ะทีนี้เรามาเช็คพลังงานของคุณกันดีกว่านะคะ ว่าส่วนใหญ่แล้วคุณนะคะมี energy ประมาณไหน ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายแบบภาพรวมดวงรวมนะคะ เป็นพลังงาน random หรือหลายคนอาจจะเรียก collective ก็ได้ ถ้ามันเป็นเรื่องราวของคุณค่ะ มันจะเป็นตั้งแต่ทีแรก ถ้ามันไม่ใช่มันก็จะไม่ใช่ ในส่วนนี้ฟังในส่วนของคำใบ้กันก่อนนะคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรืออะไรต่างๆ ถ้ามันเป็นตัวคุณนะก็ค่อยฟังต่อ ถ้ามันไม่ใช่ฟังต่อได้ไหมฟังต่อได้นะคะ แต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเนาะเผื่อเจอสถานการณ์ประมาณนี้ เราก็จะได้รับมือกับมันทันโอเคนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ คุณคือใคร อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ กดถูกใจคลิปวิดีโอและคอมเมนต์หัวใจ 2 ดวง เพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปนะคะ The Lover ขึ้นใบแรกเลยอะ <laughs> The Lover ขึ้นใบแรกเลยอะยังไงเนี่ย บางผู้บางคนเกิดราศีมิถุนนะคะ หนักๆไปที่มิถุนตุลนะกุม มิถุนตุลกุมแต่ว่าขอปิดอันนี้นิดนึง นะ มิถุนตุลกุมได้ราศีกรกฎได้นะคะ เมษสิงห์ธนูได้อันนี้คือความเป็นตัวคุณนะ ความเป็นตัวคุณค่ะ มิถุนตุลกุม กรกฎเมษสิงห์ธนูนะ ตัวเลขในชีวิตของคุณค่ะ อาจจะติดเลข 2 เยอะๆค่ะ เลข 5 เยอะๆ เลข 6 เยอะๆนะคะ เช่น เกิดวันที่ 2 วันที่ 5 วันที่ 6 12 15 16 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน2ตัวสุดท้ายทะเบียนรถทะเบียนบ้านนะคะติดเลข2เลข5เลข6เยอะๆนะ ถ้า ใดๆแล้วในชุดตัวนี้ชุดตัวเลขตัวนี้มันจะบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่มี2บุคลิกนะคะคุณสามารถเป็นผู้หญิงจ๋าๆได้นะผู้หญิงจ๋าๆได้แต่งตัวสามารถแต่งตัวหวานได้เปรี้ยวได้เซ็กซี่ได้ห้าวได้คือมีครบรสในตัวคุณถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็จะมีโมเมนต์ทั้งเป็นพ่อบ้านก็ได้เป็นแม่บ้านก็ได้อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็ดูเป็นคนมี2บุคลิกอย่างที่โบบอกหรือบางผู้บางคนเป็นคนที่ เปิดใจนะคะกับทุกเพศนะคะไม่ได้จำกัดว่าตัวเองต้องมีความรักแบบเพศเฉพาะกับเพศตรงข้ามเพศเดียวกันคุณก็มีเสน่ห์เช่นเดียวกันหรือคุณก็อาจจะเป็นคนที่ชอบทั้งเพศตรงข้ามแล้วก็เพศเดียวกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือในส่วนของคำใบ้เพิ่มเติมค่ะยานพาหนะของคุณอาจจะเป็นคันสีขาวหรือสีดำนะขาวหรือสีดำอีกทั้งค่ะบางผู้บางคนมีในส่วนของคนที่เกิดปีมะเสงนะปีมะเสงปีมะโรงปีมังกรนะมะเสงมะโรงมังกรและคุณเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วง5ชั่วโมงหรือ6ชั่วโมงที่ผ่านมาหรือ5วัน6วันที่ผ่านมาหรือประมาณวันที่5วันที่6ค่ะ คุณได้มีการอัปเดตค่ะ อัปเดตคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางลงไปในโซเชียลมีเดียเช่นใน TikTok ก็ได้ใน Facebook ก็ได้ใน YouTube หรือในไหนก็ได้นะคะดูเหมือนกับว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์หรือเรื่องราวของการเดินทางอะค่ะเหมือนคุณเพิ่งได้อัปเดตลงไปเมื่อช่วง5ชั่วโมง5วันที่ผ่านมานะ5-6ชั่วโมงที่ผ่านมา5-6วันที่ผ่านมาหรือวันที่5วันที่6ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะอันนี้คือในส่วนของคำใบ้นะคะบางผู้บางคนเพิ่งประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานมาและที่สำคัญเลยสิ่งที่เห็นเนี่ย 50% นะ 50-60% ในคนที่ดูเนี่ยนะคะ คุณมีคู่แล้ว คุณมีคู่แล้วมีแฟนแล้ว นะแต่เหมือนกับว่า คุณกำลังเสียดายอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณกำลังแบบ รู้สึกแบบไม่น่าทำแบบนี้เลยไม่น่าอะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีฟีลนี้อยู่นะคะซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับคนที่เขาจะมาส่งข้อความด่วนถึงคุณไหมหรือว่าจะเป็นอีกคนหนึ่งอันนี้ยังไม่รู้นะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของ พลังงานของคุณที่มีความรู้สึกต่อคนที่จะมาส่งข้อความด่วนถึงคุณกันดีกว่าว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้และเขาเป็นความสัมพันธ์แบบไหนในความคิดของคุณนะคะ ไพ่ควีนดาบขึ้นเนาะ บางผู้บางคนเกิดราศีกันได้นะคะฝั่งคุณ เอ๊ รู้สึกยังไง คุณรู้สึกยังไง เหมือนสิ่งที่คุณรู้สึกอะค่ะ คุณคงรู้สึกว่าในส่วนของความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีของการช่วยเหลือกันอยู่ในนั้น อาจจะช่วยเหลือกันเกี่ยวกับเรื่องของ การ support ทางจิตใจได้นะ หรืออาจจะช่วยเหลือกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้นะ หรืออาจจะหมายความว่าคุณมองว่าเขา เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณไปแล้วอะคุณรู้สึกพิเศษกับคนคนนี้ เชิงที่ คุณอาจจะหวังผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขา ซึ่งคำว่าผลประโยชน์ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณหวังผลประโยชน์เชิงการเงินเพียงอย่างเดียวหรือเชิงธุรกิจอย่างเดียว แต่ว่า มันมีคุณค่าทางจิตใจอะบางสิ่งบางอย่างที่เขาพยายามทำให้คุณหรือบางสิ่งบางอย่างที่ สิ่งที่เขา take action มาหรือสิ่งที่เขา ทำกับคุณอะมันทำให้คุณรู้สึกแบบรู้สึกดี มันมีค่าทางจิตใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มัน แบบนี้แหละดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้แหละดีแล้วโบไม่รู้ว่าคุณกำลัง จะสื่อสารเชิงไหนแต่ว่าไพ่คุณดูแบบ มีการพูดมีการคุยกับคนคนนี้แล้วว่า เราจะต้องอยู่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย นะ อ่ะทีนี้ไหนขอดูพลังงานฝั่งเขาหน่อยนะคะคุณอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ นะหรือจะเป็นคนโสดที่แบบเพิ่งจะ move on ออกจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมาแต่ยังไม่ได้ขาดดีกับความสัมพันธ์เก่าๆอะไรแบบนี้ก็ได้มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่ากับคนคนนี้คุณยังไม่กล้าเปิดใจให้ 100% เพราะว่าคุณยังรู้สึกมีความหวังกับคนเก่าอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าคุณก็ยังเหมือนคีปความสัมพันธ์อีกหนึ่งความสัมพันธ์ไว้แล้วก็ยังคีปอีกความสัมพันธ์ที่มีระหว่างคนคนนี้ไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องของคุณอ่ะคุณก็จะมีความเอ๊ะนะแล้วคุณก็จะไปต่อแต่ว่าคือจากหน้าไพ่อะโบไม่สามารถอ่านให้มันเป็นคนโสดแบบ clean 100% ได้แน่นอนนะ <laughs> ไม่สามารถอ่านแบบเป็นคนโสดแบบ 100% ไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับว่าเนี่ยเหมือนคุณมีความสัมพันธ์เก่าๆกำลังเดินกลับมาหาคุณหรือว่าคุณกำลังรู้สึกละล้าละลังกับการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์เก่าๆเพราะว่ามีเรื่องบางเรื่อง story บาง story ที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์เก่าแล้วก็ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่กำลังเข้ามาหรืออาจจะหมายความว่าคนที่กำลังสื่อสารกับคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะหรือจะเป็นคนเก่าก็ได้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะ ขอดูพลังงานของคนที่จะมาส่งข้อความด่วนถึงคุณค่ะ5ถ้วย คนคนนี้นะโอ้ขออภัยค่ะ เขาอาจจะเกิดในราศีพฤษภกันมังกร ลัคนาราศีพฤษภกันมังกรค่ะ มีความเป็น มีน กรกฎพิจิกนะ ธาตุไฟก็มีแต่น่าจะเป็นพวกเสาร์อาทิตย์ เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า นะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็น introvert สูงนะ ไม่ชอบความขัดแย้ง ไม่ชอบทะเลาะกับใคร ไม่ชอบทะเลาะกับใคร ไม่ชอบมีปัญหากับใคร คนคนนี้ชอบใส่เสื้อผ้าสีดำ นะ รถยานพาหนะที่เขาขับนะ มีคันสีดำ ชอบใส่เสื้อผ้าสีดำ คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่ชอบสีดำ สีเข้มๆอ่ะ ใช่หมดเลย สีดำ สีแดงเข้ม สีน้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ย ใช่หมดเลย ตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะ อาจจะติดเลข5เยอะๆ เลข4เยอะๆนะคะ หรือเลขเบิ้ลก็ได้ 5544 อะไรอย่างเงี้ย เลขวันที่เขาเกิดก็ได้นะคะ อาจจะเกิดวันที่5 วันที่4 15 14 25 24 นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน2ตัวสุดท้ายติดเลข5เลข4 ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้านติดเลข5เลข4นะคะ แต่ว่าหนักๆไปที่ทะเบียนรถไหม เหมือนหนักๆไปที่ทะเบียนรถมีเลขเบิ้ลน่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ความเป็นตัวเขาอันดับแรกเลยเขามีความเป็น introvert สูง มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ถามว่ามันเป็นความสัมพันธ์เก่าๆไหม เพราะว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ ไม่รู้สึกว่าคนนี้คือคนเก่าของคุณ น่าจะเป็นคนที่คุณเพิ่งเปิดใจคุยด้วย หรือคนที่มาทีหลัง คนที่มาทีหลังกับอีกคนหนึ่งมากกว่านะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ ทั้งๆที่คุณตัดขาดแล้วก็ดีนะ หรือวันนี้คุณยังตัดไม่ขาดก็ดี เหมือนคุณเองอะน่าจะกังวลแหละว่า กลัวว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วจะทำให้รู้สึกผิดหวังอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ แต่ โบรู้สึกนะว่าคนคนนี้เขารู้สึกผิดหวังกับคุณน่ะ รู้สึกผิดหวังในสิ่งที่ โบไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เจออะไรมานะ คนคนนี้แต่ว่าเขาเองน่าจะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหาหรืออุปสรรคในความสัมพันธ์ทีนี้เราขอดูความรู้สึกของคนคนนี้หน่อยที่เขาจะมาส่งข้อความด่วนถึงคุณค่ะ เขาอยากคุย เขาอยากพูดอยากคุย อยากบอกบางสิ่งบางอย่างกับคุณ เขาไม่อยากทะเลาะกับคุณ เขาไม่อยากให้คุณโกรธเขา เขาไม่อยากให้คุณแบบเข้าใจเขาผิด แล้วก็ไม่อยากเข้าใจคุณผิดด้วยนะ เดี๋ยวนะ คนคนนี้อาจจะเกิดราศีธนูได้ราศีมีนได้ราศีพฤษภราศีกันได้ รู้ได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ระยะไกลมีระยะทางเป็นอุปสรรคนะคะ เพราะว่าไพ่แปดไม้เท้าขึ้น แล้วก็เป็นในเชิงที่แบบรักสามเศร้าเราสามคน ซึ่งอาจจะไปโฟกัสที่ตัวคุณได้นะคะ โฟกัสที่ตัวคุณได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มี choice มีตัวเลือก แต่ว่าเขาอาจจะเข้าใจตัวหรือตัวเขาตอนนี้เขาก็กำลังอาจจะเปิด choice เปิดตัวเลือกอยู่ก็ได้ เพราะว่าเจอปัญหาที่บอกมาเมื่อกี้ก็ได้ นะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากพูดนะคะ อยากบอก อยากระบายความรู้สึกกับคุณ เขาไม่อยากให้ตอนนี้เขาเองรู้ได้ว่าการที่คุณกับเขาทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน มันเกิดจากการที่ต่างคนต่างสื่อสาร กันยาก 1 อาจจะเจอกันยาก 2 อาจจะไม่ค่อยพูดกัน 3 อาจจะ เป็นเพราะเขาอะ เป็น introvert แบบคุยไม่เก่ง พูดไม่เก่ง แสดงออกไม่เก่ง อะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เขาก็คงไม่อยากไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันดูวุ่นวาย มันดูสับสน เหมือนเขาก็กลัวเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่า ลงใจไปหรืออะไรใดๆไป มันจะผิดหวังไหม มันจะเจ็บปวดไหม อะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาเองน่าจะเป็นคนที่อยู่คนเดียวมานานแล้วก็ได้ หรือต่อให้เขามีใครในชีวิตอะ เขาก็ไม่น่าจะเคยใช้ชีวิตคู่กับใครอะ คุณน่าจะเป็นคนที่ ช่ำชองเรื่องความรักมากกว่าเขานะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ เขามองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ โชคชะตามันนำพาคุณเข้ามา ทำให้เขากับคุณได้เจอกัน ทั้งๆที่มันเป็นรักทางไกล หรือมันอยู่ไกลกัน หรือมันมีอุปสรรคใดๆก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องแบบเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก มันเหมือนโชคชะตามันกำหนดมา หรือว่าตอนนี้ที่มันมีปัญหาอยู่ มันอาจจะเป็นบทพิสูจน์อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ก็ได้นะ อันนี้คือสิ่งที่เขามองมาที่ความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่เขารู้สึกได้นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อความด่วนกันไหม นะ เรามาดูในส่วนของข้อความด่วนกันดีกว่าค่ะว่าเขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวโบจะเป็นเขามาสื่อสารถึงคุณเนาะ ก็ โบจะเรียกแทนตัวคุณว่าเธอ เรียกแทนตัวเขาว่าเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแปลงร่างเป็นเขานะ โอ้ไพ่เจ็ดถ้วยขึ้น โอเค ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ เธอ เราว่าเธอคงไม่ต้องเสียเวลาเลือก อะไรแล้วแหละตอนนี้ เรา ตัดสินใจแทนเธอได้นะ ยังไงแล้ว เราก็ยังอยู่ข้างๆเธอเนี่ยแหละเรายังเป็นเพื่อนยังเป็น safe zone ให้เธอเป็น มิตรที่ดีๆให้กับเธออยู่ เรารู้ว่า ตอนนี้เราคงเป็นได้แค่ตัวเลือกหนึ่งในชีวิตเธอ แต่เราไม่อยากให้เธอรู้สึกแบบ ไม่ดี ไม่อยากให้เธอคิดมากนะถ้าเธอตัดสินใจได้แล้วอ่ะ เอาสิ่งที่เธอตัดสินใจไว้อะเก็บไว้ในใจนะ ยังไม่ต้องบอกเรา เรากลัวว่าเราจะ รับไม่ได้กับคำตอบของเธออะ เรากลัวว่าเราจะเป็น ผู้ร้ายโดยที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจอะ เราไม่อยากเห็นใครแบบ ต้องรู้สึกเสียใจที่แบบ เราไปแย่ง เธอมาจากเขา ต่อให้ เรา รู้สึกดีกับเธอแค่ไหน รู้สึกว่าเธอพิเศษกับเราแค่ไหนอะ เรารู้ตัวไว้ว่าเรา อยู่ข้างๆเธอได้แค่ฐานะเพื่อน เพราะสายตาของเธอหรือการกระทำของเธอหรือการแสดงออกของเธออะ มันบอกชัดเจนแล้วไงว่า เธออยากให้เราเป็นแค่เพื่อนน่ะ เราไม่อยากให้แบบ พอเรา เปลี่ยนสถานะแล้วหรืออะไรแล้วเราต้องมาทะเลาะกันแล้วมันทำให้เราสองคนน่ะเสียเพื่อนกันไปได้ง่ายๆเลยนะ พอเราเป็นเพื่อนกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน เวลาเราทำอะไรกันแล้วมันไม่มี ทะเลาะกันมันก็ไม่โกรธกัน ไม่ได้รู้สึกเกลียด ไม่ได้รู้สึกแบบอยากออกไปจากชีวิตกันไง แต่ถ้าเกิดว่ามัน ได้เป็นแฟนหรือเป็นคนที่อยู่ในชีวิตอะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะรักษาความสัมพันธ์นี้ได้นานแค่ไหนอะ เราเป็นคนขี้หึงมากๆ แม้แต่ตอนนี้ ที่เธอยังตัดสินใจ อะไรบางอย่างไม่ได้ กับอีกคนนึงอะ เรายังกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย เพราะเราหึงเราหวงเธอ เราหวง เราไม่ได้อยากได้แบบ เราไม่อยากให้ใครมา เราไม่อยากแบ่ง คนที่เรารู้สึกชอบ รู้สึกรัก รู้สึกพิเศษให้กับใคร เราไม่ได้ใจกว้างพอ เพราะฉะนั้นถ้า อยากจะชัดเจนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก็ชัดเจนกันไปก่อนว่าเรา เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่เพื่อนธรรมดาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย หลายๆคนอาจจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ ตอนแรกก็ว่าเป็นเพื่อนกันแหละใช่ไหม แต่บางคนนะมันลงใจไปแล้วอะ บางคนปากก็พูดแหละว่า เป็น friend with benefit แต่ว่า ไม่ใช่อ่ะ ดูจากความรู้สึกของเขามันไม่ใช่ ขอดู take action ต่อไปหน่อยเนาะ เนี่ยเหมือนเขาจะพยายาม move on ออกจากคุณนะคะ ไม่เชิงว่า move on หรอก แต่เหมือนเขาพยายามแบบ เขารักคุณนะ คนเนี้ย เขารู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขา แต่ดูเหมือนกับว่าเขาจะ move on move on คือ move ความรู้สึกของตัวเองออกไป move on คือ move on เฉพาะความรู้สึกของตัวเองออกไป ให้มันเหลือไว้แค่ เพื่อน สนิท หรือคนรู้ใจ อะไรแบบนี้ เขาไม่อยากลงดีเทลเยอะเพราะเขารู้แล้วว่า มันยากเหลือเกินนะเขาอยากจะนิ่งเขาอยากจะอยู่นิ่งๆเขาไม่อยากอยู่ใน feel ที่แบบต้องไปหึงหวงคุณกับใครต้องไปห่วงคุณจากที่ไหนต้องแบบ เขาไม่อยากเป็นคนที่ดูงี่เง่าในสายตาคุณนะอาจจะหมายความว่าตอนนี้ ไม่คุณก็เขาอะ อยู่ในโหมดของคนที่ต่างคนต่างที่ เงียบใส่กัน เพียงเพราะการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันก็ได้ นะคะ อาจจะตกลงกันแล้วว่า จะเอายังไง แต่คำตอบของคุณน่าจะเชิงที่แบบว่าเชิงประชดประชันเขาอะ บางคนอะรักเขาจะตายคุณนะ รักเขาอยากให้เขาอยู่ในชีวิตจะตายแต่ว่าประชดโดยการแบบ ก็ไม่เป็นไรจะไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่คุยก็ไม่คุยไม่คุยก็ไม่คุยเหมือนกันตกลงจะเอายังไงพอได้คำตอบมาปุ๊บก็ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำเป็นไม่งอทั้งที่ใจคุณอยากจะงอเขามากๆเลย ใจแข็ง แต่อยากให้รู้ว่าคนคนนี้มันจะมีการเนี่ยเขา คือไพ่มันเป็นพลังงานออกแนวเนื้อคู่เลยนะ แต่ก่อนจะเป็นคู่กันได้อะต้องไฟติ้งกับคนเก่าๆในชีวิตของกันและกันก่อนอะ ต้องเข้าใจโลกก่อนอะ เหมือนคุณอะเหมือนยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขามีคนของเขาแล้วเขาเพิ่งเลิกกับคนของเขามันมีเรื่องของการหึงหวงคนเก่าๆเกิดขึ้น จนทำให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกันมีปัญหากันประชดประชันกันขอให้เป็นแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นที่เคสกรณีฝั่งคุณก็ได้ที่ยังมีคนเก่าๆในชีวิตอยู่แล้วเขารู้ว่าคุณยังไม่ได้ตัดขาดจากคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีในโหมดของการหึงหวงคนเก่าอาจจะเป็นฝั่งเขาหึงคุณอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแบบเราก็ประชดประชันกันไปมาก็ไปกลับไปหาคนเก่าสิอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นในโหมดนี้ได้เช่นเดียวกัน นะคะซึ่งไพ่แอบบอกว่าคุณกับเขาสุดท้ายแล้วยังไงก็ได้เลือกกันนะคะ ก็ได้เลือกกัน มันจะมีผลไพ่มีผลเนี่ยมิถุนาดูไพ่มันไปโฟกัสมิถุนาสิงหานะ ไม่รู้มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเดือนมิถุนาเดือนสิงหา วันครบรอบวันที่เจอกัน วันที่สารภาพรัก วันที่แลกของขวัญกันหรืออาจจะหมายความว่าเร็วๆนี้ นะคะคุณอาจจะได้มีการพบเจอกัน ปรับความเข้าใจกันและเปลี่ยนจากคนที่แบบประชดประชันใส่กันมาให้สถานะที่ชัดเจนต่อกันก็มีโอกาสได้แต่อย่างที่บอกว่าดวงนี้มันเป็นดวงรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่อยากให้คุณเอาไปซีเรียสกันนะคะก็ฟังเพื่อ ดึงดูดพลังงานด้านดีไปหรือคำแนะนำที่ดีๆไป แล้วก็ในส่วนนี้โบไม่รู้หรอกว่ามันจะไปตรงกับใคร แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความเอ๊ะกับหน้าไพ่แล้วคุณอยากจะดูต่อ ในส่วนนี้คุณอยากจะเช็คพลังงานในส่วนนี้ คุณอยากรู้ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคุณหรือเปล่า เช็คพลังงานของคุณและเขาด้วยการเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและเขามาเปรียบเทียบกันนะคะ มาดูดวงดาวมาดูอะไรหลายๆอย่างร่วมกันทั้งวิเคราะห์ตัวเลขร่วมด้วยนะคะว่า มัน มีแนวโน้มในการเป็นคู่กันไหม มีโอกาสแต่งงานกันไหม มีโอกาสไปต่อในความสัมพันธ์กันไหม แล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไหม อนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ดูใน1ไตรมาสเนาะ แล้วก็คำแนะนำในส่วนนี้ได้คำแนะนำดีๆไปแน่นอน คนดูดวงกับโบไม่เคยมีใครดูคนเดียว ไม่เคยมีใครมาดูแค่รอบเดียว เพราะว่าในการดูเราจะดูแบบเพื่อนคุยกับเพื่อน แล้วก็ให้คำแนะนำแบบเชิงบวกนะคะ แล้วก็รับรองว่ามาดูกับโบไม่มีจิตตก นะคะ ทุกอย่างมัน จะบอกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวก็ได้ แล้วก็ประสบการณ์ของลูกดวงหรืออะไรหลายๆอย่างก็ได้ จากที่สะสมมา 5-6 ปีอะ ที่ดูเป็นเรื่องเป็นราวอะดูดวงคนอื่นเป็นเรื่องเป็นราวคือโบเห็นมุมกว้างของเรื่องราวของความรักโบไม่ได้ปิดกั้นเรื่องความรักรักสามเศร้าหรืออะไรใดๆนะ เรื่องของศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยโบก็ไม่ได้ปิดกั้น นะความรักมันมีหลายรูปแบบนะคะเพราะฉะนั้นก็ ลองเข้ามาปรึกษาได้แล้วก็ไม่ดราม่ากันนะคะไม่ต้องมาดราม่านะตัวโบเองมีครอบครัวแล้วนะคะแต่งงานกันมาแล้ว12ปีอยู่ร่วมกันเป็น12ปีมีลูกมีเต้ามีอะไรหมดแล้วเคยผ่านสถานะความสัมพันธ์แบบรักซ้อนรักสามเศร้าไปนู่นเป็นนี่เป็นเมียน้อยเป็นเมียหลวงอะไรทุกอย่างมาหมดแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะอะไรก็ตามโบเชื่อว่าโบเป็นคนหนึ่งที่สามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูในส่วนนี้แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมานะคะนะแล้วเจอกันนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย